ก็เจริญพรญาติโยม อาตมา พระครูภาวนาวัชราภรณ์เจ้าอาวาสวัดไร่มะม่วงพระราชดำรัสท่านี้ก็อยากจะเชิญชวนศรัทธาญาติโยมนะร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้ด้วย วัตถุประสงค์เพื่อ อาจจะสร้างอุโบสถ นะหลังหลังแรกและหลังใหม่นะฮะที่อาตมาเชิญชวนญาติโยมร่วมสร้างไว้นะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้เราก็เหลืออีกไม่ก็ถามว่ามากไหม ก็ถือว่ายังมากอยู่ แต่เราก็จะเน้นไปเรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมในการปูนปั้นนะฮะปูนปั้นเพราะว่าต่อไปอนาคตนี่จะหมดแล้ว ลูกหลานที่จะเป็นช่างปลายปูนปั้นเนี่ยน้อย คิดว่าเราจะต้องควรรีบอนุรักษ์ไว้เพราะเดี๋ยวช่างจะหมดซะก่อน นะตรงนี้นะ
มันยุ่งยากเลยนะจึงว่าเป็นเรื่องง่ายนะนะครับ เรื่องง่ายขอขอกราบขอบพระคุณท่านที่เคารพครับขอกราบขอบพระคุณท่านที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ นะครับนะ ท่านที่เคารพนะ เอ นะ ครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านที่เคารพทุกท่านนะ ฉายให้ท่านดูด้วยนะครับ ครับแล้วก็ ภาพบันเทิงได้ นะครับเดี๋ยวท่านที่เคารพท่านใดจะร่วมในวันนี้นะครับท่านที่เคารพ ก็จะได้ มีโอกาสนะพอสมควรก็สมควรเดิม หลวงพ่อพระครูมนูญศีลทรัพย์ มหาเถระพระเถรานุเถระที่ได้ได้เมตตานะครับได้ฟังไปแล้วนะปัจจุบันท่านก็จะไปเจริญบทรัตนสูตร นะ ทำกรรมที่ดอยปุยช่วยว่าไง คนดอยปุยช่วยอยู่นู้น อยู่ยอดเขานั่นนะมีบันไดสามร้อยนะนับจากพื้นข้างบนโน้น หลังหลวงพ่อเขาก็แดงหลังโลดกนะข้างบน ถ้านับจากข้างล่างด้วยก็เกือบสี่ร้อยแต่วันนี้ไม่มีขั้นไม่ขึ้นไปทำตนเดียว เพราะ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิที่ยังสัปปายะ เข้ามาแล้วมีความร่มรื่นท่านใดจะมาบวชปฏิบัติธรรมนะครับ สมัยพระองค์ ประทับวัดไงเดินทางไป การสังเวย ขอเชิญต่างๆและยังบริจาคทรัพย์ไว้มากมายนะช่วยในการก่อสร้าง ท่านไป มาทุกตำแหน่ง ต่างๆวัดไร่มะม่วง สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
อาทเร สันตสวาทสันตสหัส ปัญจสตสหัสสานินามามิ หังเตสังธัมมัน สัจจะอาทเรนะนามามิหัง กานุภาเวนะตวา ทเว อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต เต เวสติ สานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมัญจะสัง อาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนันตวา เออุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตสัมโพเทนะโวตระสเตอาจจาตาริ สเก เวสติสตสหัสสานินามามิสิรสา หัง ธัมมัญจะสังฆัญจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะ สัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเห นะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวเน อาปิวิสุทธสีลเทติโนนะโมโอมัตยา ทัสสะรัตนาตย
อันนี้ก็เชิญชวนญาติโยมเข้ามา มาปฏิบัติธรรมหรือจะมาเที่ยวหรือจะมาชมวัดอะไรก็มาร่วมได้นะถือก็เป็นบุญกุศลของเราชาวพุทธทุกๆคนนะ
ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ